สวัสดีครับมาพบกับร้าน JA Gaming Gear กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ ช่างคอมในตำนานเราจะมาลองดูเครื่องนี้กันนะครับ ปัญหาของเครื่องนี้นะครับก็คือลูกค้าแจ้งว่า เครื่องมันติดติดดับดับๆแปลกๆนะครับ คือบางทีมันก็ดับบางทีมันก็ เปิดได้ปกติทุกครั้งนะครับ แต่ว่า มันจะสุ่มๆดับ อันนี้เรามา test ที่ร้านนะครับ ตอนแรกอยู่ในเคสก็ เท่าที่ผมสังเกตดูเบื้องต้นเลยนะครับ ก็คือในเคสนะครับ มันจะมีสายไฟที่ขาดอยู่หนึ่งเส้น แล้วก็มีตัว back panel นะครับ ที่มันจะเสียบเข้าไปอยู่ใน ช่อง Display Port กับ hard ช่อง HDMI นะครับ ซึ่งตรงนั้นนะผมลองเอา USB ลองเสียบเสียบดู ก็คือ เอา USB เสียบช่องอื่นนะครับ ก็จะเห็นว่าบอร์ดมันจะโยกไปติดกับตัว back panel ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ช็อตได้นะครับ แต่คราวนี้ตอนแรกนึกว่าปัญหามันหายนะครับ ปรากฏว่า พอแกะออกมาแล้ว มันก็ยังมีปัญหา แบบเดิมอยู่นะครับ ก็คือพอเราเสียบ USB อะครับ แต่ว่ามันจะเป็นสุ่มๆนะ พอเราเสียบ USB แล้วเครื่องมันจะดับ คือพอเราไปดูใน Event Viewer อะครับ มันก็จะขึ้นว่า ไฟ มีปัญหาเรื่องการจ่ายไฟนะครับ kernel อันนี้เดี๋ยวเราลองดูนะครับ คือถ้าอย่างเงี้ยถอด เสียบ ดับเลย แต่คือช่องเนี้ย อันเนี้ยคือพอเราเสียบใหม่อะครับ ช่องเนี้ยเมื่อกี้ยังใช้ได้เนาะขยับเมาส์ขยับอะไรก็ได้ แต่ถ้าเกิดเรามีการถอดแล้วก็เสียบ เครื่องมันจะดับ คืออันนี้งงมากว่ามันเป็นที่อะไรนะครับ จะบอกว่ามันเมนบอร์ดเสีย หรือ power supply เสียนะครับ แต่ว่าลอง อันนี้ผมลองเช็คไฟอันนี้เดี๋ยวอันนี้ลองเปิดอีกรอบหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ อ่ะ อันนี้เปิดใหม่อีกรอบ USB ยังเป็นเสียบอยู่ช่องเดิมเห็นไหมครับ ไฟมันก็วัดได้ 5 โวลต์นะครับ ปกติ อ่ะ แล้วเราลองกดคีย์บอร์ดดู คืออันนี้มันเป็นตัว receiver ของไอตัวคีย์บอร์ดไร้สายนะครับ ดูนะครับ อ่ะ มันก็ใช้งานได้ มันไม่ได้ช็อตอะไร คือถ้าบอกว่ามันดับเพราะมันช็อต มันก็ควรจะเสียบค้างไว้ใช้ไม่ได้นะครับ แล้วคราวนี้เราลองมาดู เนี่ย คราวนี้เรามาดูในหน้า BIOS กันบ้างนะครับ มันก็อุณหภูมิก็ปกติ นี่นะครับ อุณหภูมิ CPU mainboard ปกติ ไฟค่าไฟก็ปกตินะครับเนี่ย 12 โวลต์ 12 โวลต์ 5 โวลต์ 3.3 ปกติเลย ไม่มีอะไรผิดปกติเลยนะครับ อันนี้งงมาก เช็คมา 2 วันแล้ว ตอนแรกนึกว่าเป็นแค่ช็อตตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวคราวนี้ลองดูใหม่ ถอด แล้วก็เสียบใหม่ เป็นทุกครั้งที่เราเสียบอุปกรณ์ใหม่เข้าไป จะบอกว่ามันช็อต มันก็ควรจะใช้ไม่ได้ไหม แต่ว่าอันนี้มันใช้ได้ มันเป็นอะไรนอ เราไปหาในเน็ตมาแล้วนะครับ มีคนแนะนำว่าอาจจะเป็นที่ power supply มันมีปัญหานะครับ อันนี้ power supply ตัวเก่าของเขาเป็น Cooler Master 80 พัทนะครับ ตัวนี้ 80 พัทโกน 650 วัตต์ แต่ว่าเป็นสายแบบ modular นะครับ ก็มีคนแนะนำว่าให้ลองเปลี่ยน power supply ดู เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยน power supply กันดูนะครับว่า มันจะหายหรือเปล่า คราวนี้เราเปลี่ยน power supply แล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นของ Cooler Master เหมือนเดิม 750 วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็น 80 พัทบรอนซ์แต่ว่าอายุการใช้งานมันนานแล้วเนาะ ผ่านร้อนผ่านหนาวมานาน เรามาลองดูว่าตัวใหม่มันจะใช้ได้หรือเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ คราวนี้ลองเปิดดู เปิดติดเหมือนเดิมนะครับ มีเสียงตีตีตาตาดมาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือยังเสียบ USB ใช้ได้เหมือนเดิม กดคีย์บอร์ด ได้ปกตินะครับ เมาส์ ก่อน เมาส์ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ คราวนี้ลองมาดูค่าไฟ อันนี้นะครับ เปลี่ยน power supply แล้วไฟก็ยังจ่ายได้ประมาณเดิมนะครับ ตัว 5 โวลต์ ตัว 3.3 ตัว 1 โวลต์ อะไรพวกนี้นะครับ ก็ยัง จ่ายได้ในระดับเดิมนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่เป็นค่าปกตินะครับ คราวนี้เรามาลองดูว่า ถอดติดติดไอ้นี้จะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ถอด เหมือนมันจะไม่ดับแล้วฮะ เหมือนจะดีขึ้น อ๋อ เหมือนจะเป็นที่ power supply จริงๆนะครับ ปัญหาแบบอย่างนี้ แต่เมื่อคืนก็อย่างนี้นะ ก่อนที่ผมจะถ่ายคลิปเนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นปัญหาแบบนี้เหมือนกันก็คือ เมื่อคืนใช้งานได้ปกติ จนตอนเช้ามาลองเปิดใหม่อีกรอบนึง ก็เป็นกลับเป็นอาการเดิมนะครับครั้งนั้นอันนี้เดี๋ยวเราลองเข้าใช้ Windows ดูแล้วลองเทสดูนะครับว่าใน Windows จะยังมีปัญหาแบบนี้อยู่หรือเปล่านะครับ Save Change and Exit อ่ะเดี๋ยวเรามาลอง test กันนะครับ เข้า Windows มาแล้วใช้โปรแกรม Hardware Monitor นะครับ เช็คค่าไฟนะครับ อันนี้ก็ค่าไฟก็ปกตินะครับ อันนี้ยัง system เดิมเลยนะครับ อ่ะ ตัวนี้ลองวัดกับมิเตอร์ก็ได้ 5 โวลต์เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตอนใช้ power supply เก่ามันไฟตกนิดหนึ่งนะครับ 4.96 นะครับ แต่ว่าอันนี้ยังเป็น 5 โวลต์นิดๆอยู่ ค่าก็ไม่ถือว่าแตกต่างกันจนน่าเกลียดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าถอดมันจะดับอีกหรือเปล่าปึ๊บ เสียบช่องเดิมยังใช้ได้ไหม เครื่องยังไม่ดับนะ อ่ะ เมาส์ยังใช้ได้ปกตินะครับ อ่ะ ลองถอดเสียบทุกช่องดู ไม่เป็นไรนะครับ ใช้งานได้ปกติ ไม่ดับ เสียบช่อง USB 2 ดูบ้าง ช่อง USB 2 ใช้งานได้ไหม ไฟตัวนี้ขึ้นแล้วนะครับ น่าจะต้องรอ driver มา detect แป๊บหนึ่งเพราะตอนแรกเราเสียบแต่ช่อง USB 3 นะครับ หรือว่าเราถอดเข้าถอดออกหลายรอบจนมันพองมาแล้วโอเค driver มาแล้ว โอเค ขยับได้ ใช้งานได้ปกตินะครับ แสดงว่าเมนบอร์ดไม่เสียนะครับแบบนี้ ค่าไฟเสถียรก็จริง เอ้ย ค่าไฟมัน 5 โวลต์ก็จริง แต่ว่าพอมีเสียบอุปกรณ์ใหม่ไฟดับก็อาจจะเป็นที่ power supply นะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยน power supply เก่ากลับมาอีกหนึ่งที แล้วก็เดี๋ยวลองสลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้อีกสักรอบ2รอบนะครับ เพื่อที่จะได้ข้อสรุปว่าเป็นที่ตัวไหนเสียกันแน่นะครับ นี้เพื่อความชัวร์นะครับ ผมลองเปลี่ยนกลับมาเป็น power supply ตัวเดิมนะครับ อันนี้บูตเข้าหน้า Windows ได้เรียบร้อย อันนี้เป็นตัวที่ผมว่าสังเกตดูนะครับ อันนี้คือแรงดันมันตกนิดนึงนะครับ 4.96 นะครับ มันจะไม่เหมือนตัวเมื่อกี้ที่มันยังเลี้ยงอยู่ที่เกิน 5 โวลต์นะครับ อันนี้ตัวนี้ที่มันยังไม่มีปัญหาก็คือผมเสียบทิ้งเอาไว้ตั้งแต่ก่อนเปิดเครื่องเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเสียบทิ้งไว้ตั้งแต่ก่อนเปิดเครื่องนะครับ มันก็ยังขยับได้อยู่อย่างนี้นะครับ ใช้คีย์บอร์ด กดคีย์บอร์ดก็ยังกดได้ปกตินะครับ คราวนี้เรามาลอง test แบบเดิมนะครับว่าถอดเสียบมันจะยังดับหรือเปล่านะครับ ไม่ดับแล้วนะครับ เกิดอะไรขึ้น ปัญหาแบบนี้เราจะฟิกยังไงดี เงื่อนไขการดับมันคืออะไรนะ หรือ power supply ร้อน แต่พัดลมมันก็หมุนอยู่นะครับ อ่ะงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองเปิดทิ้งเอาไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรา ลองเทสดูอีกทีนะครับ ว่ามันจะดับหรือเปล่าอาจจะเป็นที่เรื่องความร้อนก็ได้นะครับ อันนี้ช่วงที่ระหว่างเทสเครื่องนะครับ พอดีผมไปเช็คดูในเวอร์ชันใน BIOS เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ เผื่อมันไม่ได้เป็นที่ ตัวจ่ายไฟนะครับ ก็คือเขาลงเป็นเวอร์ชัน 10.08 ซึ่งมันเป็นเวอร์ชัน beta นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่า มันจะมีปัญหากับการ ใช้งาน USB ทำให้มันรวนๆหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราลองไปหาอ่านกันดูนะครับว่า 10.08 เนี่ยครับ ใครใช้แล้วกันแล้วมันมีปัญหาหรือเปล่านะครับ อันนี้ ใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับ เปิดเครื่องนานๆ ดับอีกแล้วนะครับ น่าจะเป็นที่ความร้อนจริงๆนะครับ เดี๋ยวมาลอง เปิดใหม่อีกทีนะครับ อันนี้ 5.5 นะครับ ตอนนี้กดเปิดเครื่องนะครับ เห็นไหมครับ ไฟมันจะตกเหลือ 4.95 นิดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นข้อสังเกตเดียวนะครับ ไม่ได้ว่าทุก power supply ทุกตัวที่มันไฟตกแบบนี้แล้วมันจะมีปัญหานะครับ เพราะปกติมันก็อยู่ในช่วงยอมรับได้นะครับ แค่ 0.05 โวลต์เท่านั้นนะครับ อ่ะ อันนี้ USB เมาส์ยังใช้ได้อยู่ปกตินะครับ ลองอีกรอบหนึ่ง มันกลัวกล้องนี่ยังไงเนี่ยไม่เป็นละ <laughs> ปัญหาแรนดอมมาก อ่ะงั้นเดี๋ยวลองเปิดนานๆแล้วเดี๋ยวเราลองเทสอีกทีนะครับ อ่ะดูนี่ไปก่อน 4.94 4.95 เดี๋ยวลองดูว่ามันเปิดนานๆแล้วมันจะตกลงไปเยอะกว่านี้หรือเปล่านะครับ อาจจะเป็นสาเหตุก็ได้นะครับ อันนี้ลองเปิดไปประมาณ 5 นาทีแล้วนะครับ ไฟก็ยังอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ลองเปิด YouTube ไปด้วยนะครับ เผื่อมันกินไฟเยอะขึ้นแล้วมันจะเจอปัญหานะครับ อ่ะ ลองถอด USB เสียบใหม่ ดับแล้วนะครับ ไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจที่มันเกิดปัญหานี้แล้วนะครับ อันนี้คือ power supply เดิมนะครับ power supply เดิม เปิดทิ้งไว้ประมาณ 5 นาที แล้วก็เปิด YouTube ไปด้วยนะครับ คราวนี้ลองเปิดใหม่อีกทีนะครับ อันนี้เสียบ USB ไว้ที่เดิมนะครับ เปิด มีเสียงตี๊ด เข้าหน้า BIOS ได้ปกติ ไฟก็ยังปกตินะครับ ลองถอด USB เสียบ เหมือนว่าความร้อนน่าจะมีผลนะครับ อันนี้ถอดเสียบที่หน้า BIOS ก็ยังดับเหมือนเดิมนะครับ น่าจะเป็นที่ power supply แล้วแหละ ถ้าอย่างนั้นน่ะ เดี๋ยวคราวนี้มาเทสอีกรอบหนึ่ง เป็น power supply ใหม่ แล้วเราเปิดเครื่องนานๆดูนะครับ ว่ามันจะยังเป็นอีกหรือเปล่า อันนี้ สลับกลับมา power supply ตัวนี้อีกรอบนะครับ เป็นตัวที่ไม่มีปัญหานะครับ เมนบอร์ดเดิมของเดิม อันนี้ดูไฟนะครับ อันนี้คือไฟตอนที่ยังไม่ได้เปิดเครื่องนะครับ มันออกมา 5.13 นะครับ คราวนี้ลองเปิดเครื่องดู ปึ๊บ มันก็จะตกลงมานิดหน่อยนะครับ ประมาณ 5.1 5.08 ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้พูดอีกทีนะครับ ก็คือไม่ได้ว่าทุกเครื่องนะครับ ว่า 4 ตกไป 4.9 แล้วคือจะมีปัญหานะครับ แต่แค่ว่าเป็นข้อสังเกตเฉยๆว่า power supply ตัวที่เราเดากันว่ามันมีปัญหามันไฟมันตกไปเหลือ 4.94 นะครับ เผื่อใครเจอปัญหาคล้ายๆกันได้ลองพิสูจน์กันดูได้ว่า เอ้ย ได้ลองสังเกตกันดูตรงนี้นะครับว่า ถ้ามันมีอาการคล้ายๆแบบนี้อาจจะเป็นที่ power supply ก็ได้นะครับ อันนี้เราลองเข้า Windows ได้นะครับ เปิดเช็ค Hardware Monitor นะครับ ค่าไฟ ก็ประมาณนี้นะครับ 5.1 3.3 เหมือนปกตินะครับ อันนี้เปิดไว้ก็ยังเป็น 5 โวลต์กว่าอยู่ คราวนี้เรามาลองถอด เสียบดู ไม่น่าจะดับแล้วแหละ เพราะว่าเมื่อกี้ก็ ถอดเสียบหลายรอบกับ power supply ใหม่นะครับ แต่เพื่อความชัวร์เราก็จะ เทสอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ยังไม่ดับนะครับ ยังใช้ได้ ปกติเลย เมาส์ยังขยับได้ คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องไว้สัก 5 นาที 10 นาทีดู ว่ามันจะยังมีปัญหาแบบเดิมอยู่หรือเปล่านะครับ อันนี้ บ่าย 3อันนี้เปิด YouTube ครบ 5 นาทีแล้วนะครับ ค่าไฟก็ยังปกติอยู่ มาลองถอดเสียบกันดูนะครับ ขอให้เจอปัญหานะครับ ขอให้เป็นปัญหานี้ครับ เพราะว่า เทสมาตั้งแต่เมื่อวานละ เหนื่อยมาก ถอด เฮ้ย ไม่ดับแล้ว ยังอยู่ โอ้ รอดแล้ว อัปเดตให้ลูกค้าดูฟังได้นะครับว่า ไม่เป็นที่ power supply นะครับ ไฟก็ยังเป็น 5.04 อยู่นะครับ ปิดจ็อบได้ เย่ ถอดอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเรา เทข้างนอกแล้ว เดี๋ยวเราลองไป ประกอบกลับเข้าไปในเคส แล้วลองเทสกันดูอีกทีนะครับ อันนี้เปิดมา 10 นาทีนะครับ พอดีนั่งคิดดูแล้วกลัว ว่าประกอบกลับแล้วมันจะยังเป็นอยู่ ลองเสียบนานๆดูนะครับ อันนี้เปิดทิ้งไว้ 10 กว่านาที YouTube ยังอยู่นะครับ ไม่ดับนะครับ ยังปกติอยู่ เดี๋ยวเราลองไปเทสในเครื่องกันนะครับ อันนี้ประกอบแบบ เอาเน้นต่อสายครบอย่างเดียวนะครับ เข้าเครื่องเรียบร้อย ต่อสายทุกอย่างครบแล้ว เดี๋ยวมาลองเทสดูนะครับ ว่ามันจะดับอีกหรือเปล่านะครับ ผมหาคีย์บอร์ดกันนะ ใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่ดับนะครับ แต่ก็ดูจากไฟพัดลมนี้ก็ได้ก็ ไม่ดับนะครับ อันนี้ลองเสียบ ที่ช่องที่มีปัญหาเยอะๆดูก็ไม่มี ปัญหานะครับ ใช้ได้ทุกช่องแล้วนะครับ ไม่ดับ เสียบหน้าเคสบ้าง ก็ยังใช้ได้ปกตินะครับ น่าจะมั่นใจได้ประมาณ 80% นะครับว่า ใช้งานได้ เดี๋ยวเรา ลองเปิดเครื่องทิ้งไว้สัก 10 นาทีแล้วเรามาลองเทสกันอีกทีนะครับ เปิดเทส YouTube ครบ 10 นาทีแล้วนะครับ มาลองดูกันอีกขอให้ผ่านนะครับ ได้ปิดจ็อบสักที ชวบ ไม่ดับนะจ๊ะ ไม่ดับไอ้รูนี้ล่ะไม่ดับ YouTube ก็ยังเล่นอยู่ปกตินะครับ รอดแล้ว อาชีพช่างซ่อมคอมช่าง เหนื่อยเหลือเกิน <laughs> แจ้งลูกค้านะครับ เปลี่ยน power supply ครับ ตัวนู้นเสียครับ เสียแบบ ยังไงดี เสียแบบเสียไม่เยอะ เสียนิดเดียว เสียนิดเดียวแต่ว่า จ่ายไฟพลาดนิดเดียวนะครับ แต่ว่าทำให้เครื่องทำงานผิดพลาดเลยครับ ดับเลยครับ